ไปทำตัวแม่ก่อนได้ไหม
ได้ เอาสวัสดีช่องก่อน ไป ถ้าผมว่าจะเศร้าพี่น้อง ไปเดินไปหาบัวนู่น
ว้า บัว
บรรยากาศตอนเช้า ฟ้าครึ้มๆอากาศเย็นๆพี่น้อง ถ้าดีมาผูกงัว วันอาทิตย์ มาที่บ่ได้อยากมาหน้า ไปเดิน ไปดึงหลักวัวด้วยกล้าดึงหลักวัวไหม
ได้ดีจ้า
เดินไปเอาเดินมานู่นหลักวัวตรงนู้น
วัวอยู่นู่นเหรอ เขาดึงไปไหน
เดินไปก่อน มาทางนี้มาทางนี้ เดินไป อยากมานา เอา เป็นไหม <laughs>
เอ้ย
อันนี้ปู่ดึงให้
ไม่อาปู่ทำอันเนี้ย
เอาดึงให้ก่อน เอาดึงไปนู่นดึงไปผูกตรงนู่น
อาปู่ถือให้
เอาจูงไป
ไปนี่เหรอ
จูงไป
เอาไปขาตา
เดี๋ยวมันออกจากขาก่อน เอาไปเดินไป โน่นเดินตรงคะนานั่นแหละมีหญ้า มันพอมีหญ้าให้กิน <laughs> วัวก็ตื่นคน
อ๋อ
เอาเดินไป
ดูสิ ตรงคานาตรงนี้เหรอ
ใช่
ปลูกตรงนั้นเหรอ
เนี่ยปลูกตรงนี้แหละ
นี้
เอาขึ้นข้างบนข้างบนคะนาอย่างนี้
ตรงนี้
อ่ะ เดี๋ยว เอาตรงนี้เอาตรงนี้ ตีมือปูเลย เอาตีให้ลงลึกๆ ลองโดนมือตัวเองอ่ะ
พอแล้ว
อีกเอาตีอีก เอามาปูทำเองมา
เอ้ย
เดี๋ยวมาโดนมือลูก <laughs> ปิดมาน้อยเนาะระวังโดนมือเด้อ มา มาโดนมือ ต้องต่อให้ลึกๆผมว่าเดี๋ยวมันหลุดมามันก็ไปกินมันหมด มันอยู่นู่น
เราจะไปผูกตัวไหน
ตัวนู้นอีกนู่นไป
ผูกตัวนี้ นี่วัวกินหญ้าตรงนี้ก็ได้นะ
อากาศหนาวพี่น้อง นี่ก็ให้อยู่บ้านนี่ก็
ต้นมะกอก
บึงกระโทษครับ ถูกพามาหน้าดีกว่า <laughs> พามาหน้าพามาดิน เย็นบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศให้เขาเรียนรู้ เป็นอย่างเช่นนี้ ใส่บวงหมุนกระโทษครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปเล่าไปทางไหน
เอาไปทางนี้ ไปทางนู้น ไปเดินไป
หมอ
มานี่มา
อยู่ใกล้ๆกันเลย
ไม่นู่นเดินไปตรงนู้นไปตรงต้นอะไรนั่นน่ะต้นมะกอกนั่นน่ะ ลงตรงนี้แหละ ตรงนี้ ตรงนี้ นู่นเดินไปนู่น มันเดินไปก่อนแล้วเห็นไหม วัวเดินไปก่อนนะคุณ
บัว โอ้โหไม่ใช่
เมื่อวานก็มาเลยพี่น้อง
เด็บ
วันมากครับ มากับงา
เอ้า
มาแล้วก็มาขุดปู ไปเดินไปเดี๋ยวมันก็ลงมานู่นไปแล้วนี่นู่น
เอ้า
มันไม่ยอมมาเลย มันไม่ยอมลงมาเลย
ทำไมอ่ะ
เอามาจูงมา ดึงไปดึงไปเอาดึงไป ดึงอีก เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ นะ สองมือตัวเองเด้อ
เอาไปแบบ
นะ <laughs> อยากเฮ็ด เป็นเท่าไหร่ยังว่าอยากเฮ็ดน้ำ ลองโดนมือตัวเองอ่ะ พอแล้วมา หน้าปุย นะเดี๋ยวปุยมาไปโดนมือ
เอาบ้าง ทำไม
มันไม่ถนัด อ่ะแค่นี้ไป
ขอหน่อยขอเขาหน่อย ต่อไปตัวแม่ใช่ปะ ตัวแม่หนูขอทำเองได้ปะ
ได้
แล้วตัวลูกอะ
นู่นไปหาแม่ แม่แลมโบ้นู่น
แม่แลมโบ้ ชื่อว่าไอเบเหรอ
ชื่อเมษานู่น
ไอสาม
เมษา
แม่สา
เดินมาทางนี้ลูก
ฮะ
นี่เดินมาทางนี้ เดินบนคะนา
ไปบนขนาดเหรอ
โง่เลยโบ้มันไปนอนอยู่นู่นไปไกลนู่นตรงโป๊ะนู่น
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น นู่นเลยโบ้นอนไปไกลนู่น แม่มันอยู่นู่น
ต่อไปจะดูสิ
ใช่
แล้วมันจะชนหนูไหมอ่ะ มันจะชนไหม
ไม่ชน ไม่ชนหรอก
เรือปู่เคยดูแลอยู่ ไปทางนี้ไหม
มาหน้าก็บ่ได้ว่าต่อที่นี่อยากมาครับ
แหม เฮ้ยนกอะไรอ่ะ
อยากมาเลย
หนูไม่กล้าไปเลยอ่ะ
นกเอี้ยง นกเอี้ยง นี่หลักยาว เดี๋ยวปูโตเอง แต่มันลึก
แล้วหนูขอดึงได้ไหม
ไม่ได้บาดมือได้บาดมือ มันคม ถ้าปูหนูถือนี่ปูถือได้อย่างนี้
หนูอยากเห็นนั้นแม่
นู่นเดินไปนู่น
ฮะ
เดินไปนู่น
เอาตัวนี้มันเก่ง
จริงอะเดินเร็วๆเดินให้มันทันมันเดินไปก่อนมันตัวใหญ่ด้วย
ตรงไหนวะ
เดินไปอีกเดินไปอีก
อ๋อ
นี่แหละตรงคะน้านี่แหละ ให้กินตรงคะน้านี่แหละ ต่อตรงนี้แหละ
เอาปูจับให้หน่อยสิ
เอา เอา เอาโดนมือนะ
ได้แล้ว
เอาต่อไป มันจะโดนมือตัวเองด้วย ไม่เป็นไรต่อไป จับยาวโดนมือตัวเอง มาปูเองมา
ไหน
เนี่ยตัวแม่ลูกนี่เลยอ่ะ
ไปดูไปสวยไหม
ตัวแม่ลูกเดี๋ยวปู่ทำเอง มันดึงสองตัวเดี๋ยว มันพาวิ่งตัวเล็กมันจะพาวิ่งตัวขาว
แล้วหนูขอพริกได้ปะ ขอพริก
ได้ กินดู โอ้โห มีหลายโบไปแล้วเลยโบ
เหลือไอ้สองตัวเหรอ นั่นไงดูมันใช่ปะ
ใช่แม่แลมโบ้ยังไม่ผูกเลย เอาค้อนไหมลูก ค้อนมา เอาผูกถือเองมา มันหนัก
แล้วหนูไปดึง ตั้งไม่ได้เลย
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม พาน้องไอดีมาเล่น มาผูกงัว แล้วก็ พามาเล่นหน้าน้ำ เดี๋ยวสายๆเจ้าหน่อยกลับบ้านสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก
ส่งคลิปก่อนนะ